ก็สวัสดีกันด้วยนะครับ วันนี้นะครับผมจะมาสรุปนิยายปี สอง เล่มที่ สี่ นะครับของ Youkoso นะครับ อารัมภบทนะครับ อิจิกะเป็นเด็กหลอดแก้วที่เกิดจากวิธีผสมเทียม โดยพ่อและแม่ของเธอเป็นอัจฉริยะ ซึ่งนั่นก็หมายความว่าเธอนั้นเป็นเด็กที่สืบทอดสายเลือดและยีนอัจฉริยะแต่กำเนิดนั่นเอง แต่อิจิกะไม่เคยพบพ่อกับแม่ และไม่รู้ว่าทำไมพ่อกับแม่ถึงได้นำเธอเข้า White Room ด้วยความสามารถที่สืบทอดมาจากสายเลือด ดังนั้นเธอจึงแตกต่างจากเด็ก White Room คนอื่นๆ นั่นก็เพราะนโยบายของ White Room คือสร้างอัจฉริยะ จากสภาพแวดล้อมโดยไม่ใช่สายเลือดนั่นเอง เพราะเหตุนั้นนะครับทำให้อิจิกะนะครับมีความคิดแตกต่างจากเด็กคนอื่นๆใน White Room เป็นอย่างมาก เธอนั้นนะครับคิดว่าตัวเองเนี่ยเหนือกว่าคนอื่น และเชื่อว่าคนอื่นๆต่อให้พยายามแค่ไหนก็ไม่มีทางเหนือกว่าเธอได้ อิจิกะนั้นต้องการเป็นอิสระ เธอไม่ต้องการที่จะเป็นหนูทดลองอยู่ใน White Room ตลอดชีวิต แต่แล้วเมื่อเธอได้เห็นข้อมูลของไอโนโคจิ เธอก็ถึงกับอึ้ง ไอโนโคจิไม่ได้มีสายเลือดของอัจฉริยะเหมือนกับเธอ ไอโนโคจินั้นเป็นคนพิเศษ เป็นตัวตนที่พิเศษ เป็นเพียงคนเดียวที่เป็นอัจฉริยะด้วยความสามารถของตัวเองล้วนๆ เพราะงั้นจึงทำให้จิกะครับรู้สึกสนใจในตัวไอโนโคจิเป็นอย่างมาก เธอนั้นหลงใหลและต้องการอยู่เคียงข้างเขา แต่ถึงแม้จะเป็นแบบนั้นอิจิกะก็ไม่คิดที่จะอยู่เคียงข้างเขาจริงๆ สิ่งที่เธอเลือกคือการเฝ้าดูเขาจากห่างๆนั่นเอง บทที่หนึ่งไอโนโคจิกับนานาเสะสัมผัสได้ว่ามีคนเดินเข้ามา เมื่อหันไปก็พบอิจิกะถือไม้เข้ามา นานาเสะเตือนให้ระวังเธอเอาไว้ และเล่าเรื่องตอนที่พวกชิโนฮาระโดนทำร้าย ซึ่งนานาเสะสังเกตเห็นว่ามีคนแอบดูอยู่ห่างๆและไล่ตามไป ซึ่งจากสีผมนะครับเธอคนนั้นก็คืออิจิกะนั่นเอง นอกจากนี้ตัวของอิจิกะยังไม่ปรากฏใน จี พี เอส อีกด้วย โดยอิจิกะยอมรับว่าคนคนนั้นคือเธอ นอกจากนี้เธอยังเป็นคนทำลายนาฬิกาทิ้งเองเพื่อใช้ล่องหนใน จี พี เอส ให้เป็นประโยชน์ในการสอบ ซึ่งดูเหมือนเธอจะพลัดหลงกับกลุ่ม แต่บังเอิญไปอยู่แถวๆที่เกิดเหตุ แล้วพอโดนคนวิ่งไล่ตามก็เลยตกใจกลัวแล้ววิ่งหนี แน่นอนว่าหลักฐานนานาเสะนั้นไม่สามารถสรุปได้ว่าอิจิกะมีส่วนร่วมเกี่ยวกับเรื่องที่เกิดขึ้น เนื่องจากใกล้จะค่ำแล้วอิจิกะจึงเสนอให้นอนตั้งเต็นท์ด้วยกัน ซึ่งนานาเสะนะครับไม่ไว้ใจเธอเลย และถามว่าต้องการอะไร อิจิกะนะครับเลยเผยว่าตนมาจาก White Room เธอพยายามยืนยันว่าตัวเองไม่ใช่ศัตรูของไอโนโคจิ กลับกันเธอชื่นชมเขาด้วยซ้ำ เมื่อพูดถึงสิ่งที่อยากพูดอิจิกะก็จากไปง่ายๆ ระหว่างที่นานาเสะกับไอโนโคจิกางเต็นท์ ไอโนโคจิบอกกับนานาเสะว่าการที่เธอเชื่อว่าคนผลักพวกกลุ่มชิโนฮาระเนี่ยคืออิจิกะออกจะด่วนสรุปเกินไป และสังเกตว่าทางที่อิจิกะเดินมานั้นมีรอยเท้าของคนอื่นนอกจากอิจิกะอยู่ ซึ่งดูเหมือนว่าคนคนนั้นเนี่ยจะถูกสั่งสอนไม่ให้เข้ามายุ่งแล้ว วันต่อมาพระฝนยังตกหนักอยู่ การสอบวันนี้จึงถูกยกเลิกเนื่องจากโรงเรียนเนี่ยคำนึงถึงสุขภาพของนักเรียนเป็นหลัก ทำให้แผนในการรวบรวมคะแนนของไอโนโคจิต้องเลื่อนออกไป ไม่นานนะครับนานาเสะก็ขอเข้ามาคุยในเต็นท์ โดยไอโนโคจิใช้ฟังก์ชันการระบุตำแหน่งนักเรียนทั่วเกาะและเซฟภาพเอาไว้ ในการวิเคราะห์พฤติกรรมเพื่อหาตัวพวกนางุโมะทำให้พบว่าพวกเรียนปีสามทุกห้องที่นำโดยนางุโมะเนี่ยกำลังพยายามผูกขาดการสอบตามจุดต่างๆอยู่ ซึ่งคล้ายกับที่ไอโนโคจิได้นำไปเสนอกับริวเอ็นและอลิสแต่ hardcore กว่า มีประกาศจากทางโรงเรียนนะโดยวันสุดท้ายของการสอบคะแนนจะเพิ่มเป็นสองเท่าซึ่งการชดเชยคะแนนครั้งนี้นะทำให้ตำแหน่งหนึ่งเนี่ยสั่นคลอนได้เลยนานาเสะที่ได้ไอโนโคจิเป็นพวกเนี่ยก็มีสปิริตเต็มที่นะเธอจะทำตามที่ไอโนโคจิบอกและไม่แคร์สักนิดต่อให้สุดท้ายเนี่ยต้องโดนไล่ออกก็ตามไอโนโคจิเลยต้องเตือนเธอว่าอย่าทำอะไรโดยไม่คิดหน้าคิดหลังระวังการกระทำทุกอย่างเอาไว้ให้ดีเพราะอาจถูกซึกิชิโร่นำไปใช้งานได้ง่ายๆและเขานี่แหละจะซวยไปด้วยนานาเสะหง่อยนะและเชื่อฟังอย่างว่าง่ายไอโนโคจิแนะนำให้นานาเสะที่ยังคงเหนื่อยล้านะกลับเต็นท์ไปพักผ่อน บทที่สองนะครับเช้าวันที่แปดไอโนโคจิและนานาเสะออกเดินทางไปด้วยกันไปยังเป้าหมายแรกเมื่อไปถึงที่เป้าหมายนานาเสะก็ตั้งใจจะแยกตัวและกลับไปรวมกลุ่มกับพวกอิจิกะและโฮเซนก่อนจากกันครับนานาเสะให้คำมั่นว่าหากไอโนโคจิมีปัญหาเธอจะรีบตรงดิ่งมาช่วยทันทีไอโนโคจิเตือนว่าอย่าฝืนตัวเองล่ะนานาเสะก็ตอบรับหลังจากนั้นก็เผอิญนะครับมาเจอโฮริกิตะซึ่งดูเหมือนว่าเธอจะทราบเรื่องที่เกิดขึ้นกับชิโนฮาระที่เพื่อนกลุ่มของเธอเนี่ยต้องออกจากการสอบไปเพราะบาดเจ็บแล้วซึ่งโฮริกิตะได้บอกเธอว่าทำคะแนนสอบมามากพอจนถึงสามารถรับคนเข้าเพิ่มได้อีกสามคนแล้วซึ่งหากเธอไปรับชิโนฮาระมาเข้ากลุ่มก็น่าสามารถป้องกันไม่ให้โดนไล่ออกได้นอกจากนี้นะครับโฮริกิตะยังทราบแผนการเก็บคะแนนของไอโนโคจิจากอลิสแล้วด้วยระหว่างที่แลกเปลี่ยนข้อมูลกันนั้นไอโนโคจิเลือกปิดบังตัวตนของอิจิกะในเหตุการณ์ทั้งหมดเอาไว้ ระหว่างนั้นนะครับมีกำหนดการสอบใกล้ๆจุดที่ทั้งคู่อยู่นะครับที่เสบียงเหลือน้อยแล้วเลยเดินทางไปสอบด้วยกันจบวันที่แปดไปนะครับไอโนโคจิมีเก้าสิบหกแต้มและอยู่อันดับที่ยี่สิบสามของการสอบซึ่งอันดับที่สิบมีคะแนนอยู่ที่หนึ่งร้อยสิบเอ็ดแต้มซึ่งเป้าหมายของไอโนโคจิคือทำคะแนนให้อยู่ที่อันดับที่สิบเอ็ดจนกว่าจะจบวันที่สิบสองเพื่อไม่ให้มีใครรับรู้คะแนนของเขาซึ่งถ้ารีบไปอยู่อันดับที่สิบตั้งแต่แรกเนี่ยจะโดนเพ่งเล็งเอาได้ เมื่อจบวันที่สิบสองจะไม่สามารถตรวจดูคะแนนและอันดับได้อีก บทที่สามวันที่เก้านะครับไอโนโคจิอยากจะติดต่อกับอลิสแต่เขาอยู่ไกลเกินไปเลยได้แต่ลุยสอบคนเดียวยันเย็นและมาตั้งแคมป์ที่โล่ง ดี ห้า คะแนนของไอโนโคจิในวันนี้คือหนึ่งร้อยสิบสองแต้มและได้เลื่อนขึ้นมาอยู่อันดับที่สิบสามแล้วส่วนอันดับที่สิบนั้นยังคงเป็นของกลุ่มคุโรนากะนะครับปีสามซึ่งมีคะแนนอยู่หนึ่งร้อยยี่สิบสามแต้มระหว่างที่ไอโนโคจินะครับหาทำเลตั้งแคมป์ก็เจออิบุกินะครับจากห้อง สอง บี ที่ยังคงเข้าร่วมการสอบแบบโซโล่ เนื่องจากอิบุกินะครับดูเหนื่อยล้ามากและยังขาดน้ำอีกไอโนโคจินะครับจึงรักษาหน้าอีกฝ่ายโดยขอแลกน้ำกับเนื้อตากแห้งที่ห้อง สอง บี นะทำและแจกจ่ายเฉพาะห้องของตัวเองแรกนะครับอิบุกิไม่ตอบตกลงแต่พอโดนขิงว่าโฮริกิตะที่เขาเจอเมื่อวานดูไม่เหนื่อยเลยก็ตอบตกลงทันทีขณะที่กำลังกลับเต็นท์นะก็โดนอิบุกิเบรกไว้และถูกเค้นคอถามว่าเอ็งได้อันดับที่เท่าไหร่แล้ว วันที่สิบนะครับเมื่อเดินทางมาถึงพื้นที่ที่กำหนดไอโนโคจิก็ได้พบกับรุ่นพี่ปีสามคิริวอิน ซึ่งตอนนี้นะครับเธออยู่อันดับเก้าในตารางคะแนนสูงสุดโดยเธอไม่คิดที่จะตั้งหน้าตั้งตาทำการท้าทายการสอบขนาดนั้นแต่ค่อยๆทำไปตามจังหวะของตัวเองก็พอแต่ถ้าหากมีใครสักคนเนี่ยคิดการใหญ่ก็ใกล้ถึงเวลาแล้ว ว่างั้นไหมไอโนโคจิคุงเอ๋ยไอโนโคจินะครับที่ตีหน้าเซอร์เหมือนเดิมถูกชวนให้มาแข่งขันแต่ไอโนโคจิไม่เล่นด้วยเพราะหมดธุระนะเลยเดินหนีซะเลยในช่วงค่ำนะครับระหว่างที่ไอโนโคจิตั้งแคมป์และตรวจสอบภาพถ่ายตำแหน่ง จี พี เอส ที่เก็บไว้เขาก็พบว่าจิฮิโร่จังจากห้อง สอง ซี ของอิจิโนเซะเนี่ยกำลังเดินหลงทางร้องไห้โดยจิฮิโร่นะครับกำลังเดินหาโคบาชิยูเมะจากห้อง สอง ซี และทาเคโมโตะจากห้อง สอง เอ ที่อยู่กลุ่มเดียวกันนะครับไอโนโคจินะครับคิดว่าไม่รอดแน่จึงเอาเข้าไปในเต็นท์นะครับและบังคับขืนใจให้พักผ่อนจากนั้นก็ช่วยใช้ จี พี เอส ในหาตำแหน่งของเพื่อนๆให้เธอจิฮิโร่นะครับสงสัยว่าทำไมเขาถึงต้องยอมเสียแต้มอันล้ำค่าเพื่อช่วยเธอที่เป็นคู่แข่งในการสอบด้วยโนโคจินะครับเลยบอกไปว่าที่เขาทำไปเนี่ยเพราะว่าจิฮิโร่เป็นเพื่อนร่วมชั้นปีนะครับกับอิจิโนเซะจะปล่อยไว้ได้ยังไงจิฮิโร่คิดว่าไอโนโคจิกับอิจิโนเซะเนี่ยต้องมีอะไรกันแน่นอนสุดท้ายนะครับไอโนโคจิก็สามารถนำจิฮิโร่เนี่ยไปถวายให้กลุ่มเพื่อนๆของเธอให้สำเร็จโดยทั้งสี่นะครับได้ตั้งแคมป์นะพูดคุยเรื่องราวต่างๆที่เกิดขึ้นนะครับซึ่งไอโนโคจิอาศัยโอกาสนี้ขอ walking talk จากทาเคโมโตะนะครับจากห้อง สอง เอ เพื่อนำไปใช้ติดต่อกับอลิสอย่างลับๆอลิสที่อยู่ปลายสายจึงบอกให้ทาเคโมโตะเนี่ยยก walking talk ให้ไอโนโคจิไปใช้ซะเลย บทที่สี่คิริยามะตัดสินใจที่จะไปขัดขวางโคเอนจิด้วยตัวเองเพราะเชื่อว่าคนอื่นคงจัดการโคเอนจิไม่ได้แน่ๆโดยคิริยามะได้นำกลุ่มที่นางโมจัดไว้นะครับไปด้วยกันทั้งหมดหกกลุ่มรวมสิบแปดคนในตอนเช้าของวันที่สิบเอ็ดเวลา เจ็ดโมงเช้าเมื่อเช็คให้แน่ใจแล้วว่าไม่มีครูคุมสอบอยู่ตามจุดต่างๆแถวๆนี้โคเอนจิที่เพิ่งออกมาจากเต็นท์นะก็ถูกคิริยามะและคนของเขาเนี่ยล้อมไว้คิริยามะนะครับยื่นข้อเสนอให้ทั้งวันนี้โคเอนจิอยู่เฉยๆซะถ้าไม่อยากเจ็บตัวซึ่งหากเขาตกลงแต่โดยดีเนี่ยจะได้รับการชดเชยจากประธานนักเรียนนางุโมะในภายหลังแต่โคเอนจิบอกว่าจะทำอะไรมันก็เรื่องของฉันแล้ววิ่งฝ่าวงล้อมของคนนับสิบออกไปอย่างชิวๆคิริยามะนะครับเหวอไม่คิดว่าโคเอนจินะครับจะกระหายส้นตีนขนาดนี้นะครับและได้สั่งให้ทุกคนเนี่ยเตรียมขัดขวางโคเอนจิเต็มรูปแบบพวกปีสามนะพยายามวิ่งไล่โคเอนจิกันอย่างเต็มที่แต่ต้องใช้เวลากว่าหกชั่วโมงนะครับถึงจะวิ่งตามทันแต่เมื่อไปถึงก็เห็นว่าโคเอนจิกำลังนอนรอพวกเขาอยู่อย่างกวนๆคิริยามะนะครับคิดว่าโคเอนจิจะต้องล้ามากนะครับและถึงขีดจำกัดแล้วแน่นอนแต่โคเอนจิบอกว่ามากันช้านะครับจะทำให้เขาเนี่ยพักผ่อนแรงและมีแรงขึ้นมาอีกแล้ว พวกปีสามนะครับที่เห็นโคเอนจิกำลังจะออกเดินทางอีกครั้งพยายามล้อมเอาไว้แต่ก็โดนผ่าไปได้อีกรอบคิริยามะนะครับเปลี่ยนแผนนะครับเรียกคนมาเพิ่มและพยายามส่งคนไปดักตามจุดการสอบต่างๆแต่โคเอนจิก็ลอยนวลไปได้เรื่อยๆนะครับกระทั่งบ่ายสามจึงจะสามารถล้อมโคเอนจิได้อีกครั้งโดยครั้งนี้พวกปีสามพยายามจะใช้กำลังบางส่วนที่รั้งตัวโคเอนจิเอาไว้ได้แล้วแท้ๆแต่มันเล่นเดินลากพวกปีสามไปเฉยเลย วันที่สิบเอ็ดนะครับเวลาห้าโมงเย็นไอโนโคจิไปยังถึงจุดเป้าหมายสุดท้ายของวันนั่นก็คือ เจ ศูนย์ ขณะชมวิวเพลินๆนะครับไอโนโคจิพบเข้ากับกลุ่มของฮิโยริและอิชิสกิจากห้อง สอง ซี ซึ่งฮิโยริก็เป็นห่วงที่ไอโนโคจิฉายเดี่ยวในการสอบซึ่งไอโนโคจิก็บอกว่าไม่เป็นอะไรคนในกลุ่มกลัวว่าคะแนนของไอโนโคจิจะต่ำเกินจนโดนไล่ออกแต่ฮิโยริเนี่ยเชื่อว่าเขาไม่มีทางสอบตกแน่นอนจากนั้นนะครับไอโนโคจิก็นั่งลงข้างๆฮิโยริและพูดคุยกันอย่างสนุกสนานพร้อมดูพระอาทิตย์ตกดินด้วยกัน อิชิสกินะครับที่เพิ่งสังเกตเห็นไอโนะโคจิก็พยายามเข้ามาคุยด้วย แต่โดนนิชิโนะนะครับที่เป็นเพื่อนร่วมกลุ่มเนี่ยด่าว่าหัดดูบรรยากาศซะบ้าง เมื่อเริ่มมืดนะครับไอโนะโคจิก็ตั้งแคมป์นะครับร่วมกลุ่มกับพวกฮิโยริ หลังจากนั้นนะครับอิชิสกิที่มีเพื่อนผู้ชายแล้วก็บ่นให้ไอโนะโคจิฟังว่าการเป็นผู้ชายคนเดียวในกลุ่มเนี่ยมันลำบากมาก ในช่วงกลางดึกนะครับเวลาตีสองสามสิบนาทีนานาเซนะครับแอบมาหาไอโนะโคจิอย่างลุกลี้ลุกลน อันที่จริงเธอเห็นเขาตั้งแต่เมื่อเย็นแล้ว แต่เพราะว่ารวมกลุ่มอยู่กับโฮเซนเลยไม่ได้เข้ามาติดต่อกับเขาโดยทันทีนานาเซแจ้งเขาว่าพวกปีหนึ่งได้วางแผนที่จะจู่โจมพวกรุ่นพี่ทั้งหลายที่เข้าร่วมการสอบตามลำพัง ซึ่งไอโนะโคจิก็เป็นหนึ่งในนั้น แล้วนานาเซนะครับยังเผยอีกด้วยว่าคนที่โฮเซนนะครับติดต่อนะครับก็คือซูบากิจากห้อง หนึ่ง ซี ทว่าไอโนะโคจิค่อนข้างจะเป็นห่วงนานาเซมากกว่า และบอกให้เธอเลิกเสี่ยงเอาข้อมูลมาบอกเขาได้แล้ว เพราะถ้าหากนานาเซถูกจับได้ว่าเป็น spy นะครับนานาเซจะอยู่ร่วมกับนักเรียนปีหนึ่งยาก แต่ใจจริงของไอโนะโคจินะครับคือถ้าตัวตนของนานาเซเนี่ยถูกเปิดโปงเนี่ยเธอจะไม่มีค่าให้เขาใช้หาข้อมูลต่อและหมดประโยชน์เร็วเกินไปนานาเซพยายามจะเถียงเพราะอยากช่วยไอโนะโคจิเต็มที่ แต่ไอโนะโคจินะครับบอกว่าการสอบครั้งนี้เธอช่วยเขามามากพอแล้ว ซึ่งนานาเซก็ยอมเชื่อฟังแต่โดยดี เช้าวันรุ่งขึ้นวันที่ สิบสองนะครับเวลาเจ็ดโมงเช้าขณะที่ไอโนะโคจิกับกลุ่มฮิโยริกำลังแยกจากกันฮิโยรินะครับถามไอโนะโคจิว่าเหงาไหมไอโนะโคจิบอกไม่เป็นไรได้พูดคุยสนุกสนุกเมื่อวานก็ช่วยเขาได้เยอะเลยอิชิสกิเห็นว่าไอโนะโคจิสนิทกับฮิโยริมากนะครับพยายามชักชวนไอโนะโคจิว่านายไม่สนใจย้ายมาห้อง สอง บี หน่อยเหรอและโดนนิชิโนะนะครับด่าอีกแล้วว่าเองจะหมกมุ่นอะไรกับหมอนั่นมากไปหรือเปล่าแค่คะแนนสอบคณิตศาสตร์เยอะเองไม่ใช่เหรอซึ่งก็ไม่แปลกนะเพราะเธอไม่รู้เรื่องเกี่ยวกับด่านฟ้าวันนั้นหลังจากนั้นนะครับไอโนะโคจิก็ทำการตรวจสอบ จี พี เอส นะครับทุกๆชั่วโมงแต่สุดท้ายก็ไม่มีการเคลื่อนไหวอะไรเป็นพิเศษเนื่องจากใช้แต้มการค้นหาไปมากอันดับจึงตกมาอยู่อันดับที่สิบหก บทที่ห้านะครับย้อนกลับไปในวันที่เก้านานาเซมาพบกับโฮเซนและบอกว่าเธอทำพลาดจัดการไอโนะโคจิไม่ได้โฮเซนก็บ่นว่านานาเซมีดีแค่ขนาดแท้ๆทำไมไม่เอามาใช้มีสมองก็หัดคิดหาวิธีฉลาดฉลาดซะบ้างนานาเซก็งงไม่เข้าใจว่ามันเกี่ยวอะไรด้วยนะครับ นานาเซนะครับที่ทำงานพลาดเลยเสนอตัวนะครับจะทำตามแผนของโฮเซนแต่เขาปฏิเสธและจะลงมือด้วยตัวเองคนเดียวหลังจากนั้นก็มีเด็กจากห้อง หนึ่ง ซี Walking Talk มาหาโฮเซนนะครับบอกว่าริคุเนี่ยต้องการคุยด้วยเพื่อขอความช่วยเหลือโดยแผนการทั้งหมดนี้นะครับเป็นคนถูกวางแผนนะครับโดยซึบากิซึ่งจะให้โฮเซนเนี่ยเป็นหัวหอกในการเข้าโจมตีไอโนะโคจิแบบซึ่งซึ่งหน้า โดยซึบากินะครับบอกว่าเธอเนี่ยจะเป็นคนรับผิดชอบแผนการครั้งนี้เองและจะเป็นคนถูกไล่ออกเองเพราะเป็นคนออกคำสั่งให้พวกปีหนึ่งนะครับซึบากิบอกว่าเธอไม่ได้สนใจโรงเรียนนี้เท่าไหร่และเพื่อนร่วมทีมของเธอเนี่ยมีการ์ดครึ่งหนึ่งอยู่เพราะงั้นไม่มีปัญหาแน่นอนโฮเซนที่ได้ยินดังนั้นครับจึงตัดสินใจเข้าร่วมและได้ทำการบันทึกคำพูดของซึบากิเอาไว้เป็นหลักฐานครึ่งหนึ่งนะครับคือคะแนนที่ใช้จ่ายบทลงโทษนะครับลดลงครึ่งหนึ่งนั่นเองตัดมาที่เช้าวันที่สิบสามเวลา หกนาฬิกาห้าสิบเอ็ดนาทีซึ่งเป็นวันสำหรับลงมือจัดการกับไอโนะโคจิที่ซึบากิและริคุกำลังนัดแนะแผนกันนะครับยากามินะครับจากห้อง หนึ่ง บี นะครับผู้น่าสงสัยนะก็เข้ามานำเสนอแท็บเล็ตในมือของเขา เขาบอกว่าแท็บเล็ตอันนี้เป็นของเด็กปีหนึ่งที่มีเส้นทางครับจุดเดียวกับไอโนโคจิริคุนะครับสงสัยเรื่องที่ยากามิหายไปจาก จี พี เอส เมื่อ สองสาม วันก่อนยากามินะครับบอกว่านาฬิกาของเขาเสียนั่นเองแล้วก็บอกริคุว่าริคุเองก็เคยมีช่วงที่นาฬิกาเสียหลายวันไม่ใช่เหรอยากามินะครับว่าถ้าซึบากิเนี่ยรับข้อเสนอของเขาแล้วก็เขาขอแค่ส่วนแบ่งรางวัลห้าล้านแต้มพอแต่ซึบากินะปฏิเสธไปและเผยให้เห็นว่าเธอนั้นเนี่ยมีแท็บเล็ตที่มีเป้าหมายเดียวกันกับไอโนโคจิอยู่แล้วซึ่งยากามินะครับก็ยอมถอยแต่ขอติดตามไปด้วยเพื่อสังเกตการแทนริคุถามว่าจะให้เขาตามไปด้วยไหมและบอกว่าเขามั่นใจในฝีมือการต่อสู้พอสมควรแต่ซึบากิบอกว่าไม่ได้นะครับเพราะริคุนั้นต้องให้ความสำคัญกับการเก็บคะแนนให้กลุ่มเพื่อไล่ไต่อันดับนั่นเอง ด้านไอโนโคจิในช่วง เจ็ดโมงเช้าหลังจากเป้าหมาย ซี สาม ถูกประกาศออกมาเขาก็ใช้ จี พี เอส ค้นหาตำแหน่งพบว่ามีเด็กปีหนึ่งเนี่ยเริ่มเคลื่อนไหวแล้วแล้วก็ยังพบว่าตำแหน่งของซึบากิกับยากามิยังอยู่ใกล้กันอีกด้วยไอโนโคจินั้นสามารถจัดการกับพวกเด็กปีหนึ่งซึ่งซึ่งหน้าเลยก็ได้แต่เขาไม่อยากทำตัวเด่นนะครับเลยไม่ทำตัดมาที่ซึบากิที่คอยสั่งการเด็กปีหนึ่งนะครับแบ่งออกเป็นห้ากลุ่มแล้วทำการมุ่งหน้าไปหาไอโนโคจิแต่แล้วทั้งห้ากลุ่มก็ถูกพวกปีสองขัดขวางเอาไว้ทำให้ไม่สามารถดำเนินการตามเป้าหมายได้ซึ่งนั่นนะครับทำให้รู้ว่าพวกปีสองเนี่ยร่วมมือกันเพื่อปกป้องไอโนโคจิแต่ซึบากิก็บอกว่ายังอยู่ในการคาดการณ์โดยซึบากิจะบอกแผนการของเธอนั้นและรวมการตรวจสอบลักษณะนิสัยของไอโนโคจิจากแผนการนี้ด้วยซึ่งนั่นทำให้เธอเข้าใจว่าไอโนโคจิไม่อยากจะโดดเด่นนอกจากนั้นนะครับการล่อคนปกป้องไอโนโคจิออกมาก็อยู่ในแผนการแล้วและยังบอกอีกด้วยว่า จี พี เอส เนี่ยไม่ใช่ทั้งหมด แต่ว่านะครับยังมีโฮเซนนะซึ่งได้ทำลายนาฬิกาของตัวเองทิ้งไปแล้วและไม่สามารถหาตำแหน่งผ่าน จี พี เอส ได้ด้านอลิสนะครับเธอนั้นเป็นคนออกคำสั่งให้ห้อง สอง เอ เนี่ยเข้าไปขัดขวางพวกเด็กปีหนึ่งเอาไว้อลิสจะมองแผนที่เป็นแบบสามมิติเธอใช้สมองในการจินตนาการเส้นทางและรูปแบบการเดินทางนั่นเองทำให้เธอรับรู้ว่าใครจะเคลื่อนไหวยังไงและสามารถสั่งการพวกริ้วล้อห้อง เอ เนี่ยให้เข้าไปขัดขวางตามเส้นทางต่างๆได้อย่างแม่นยำที่อลิสนะครับทำแบบนี้เพราะว่าไอโนโคจิได้ขอร้องให้เธอช่วยตั้งแต่เมื่อตอนค่ำนะครับวันที่สิบที่ไอโนโคจิช่วยเหลือจิฮิโร่เอาไว้ซึ่งเขารู้อยู่แล้วว่าตัวเองเนี่ยต้องโดนเล่นงานแน่นอนซึ่งอลิสนะก็ยอมให้ความร่วมมือด้วยเพื่อเป็นการตอบแทนน้ำใจของไอโนโคจิแต่คราวนี้นะครับไอโนโคจิติดหนี้เธอครั้งใหญ่เลยตัดมาที่โฮเซนนะที่ไล่ตามไอโนโคจิโดยมีซึบากิเนี่ยคอยสั่งการในที่สุดเขาก็ไล่ตามไอโนโคจิทันจนได้ไอโนโคจิทักทายโฮเซนเขาคิดว่าโฮเซนจะบุกเข้ามาตั้งแต่วันแรกซะอีกน่าแปลกใจมากที่มาช้าขนาดนี้ด้านโฮเซนนะเผยว่ารู้เรื่องที่นานาเซเนี่ยคาบข่าวไว้บอกไอโนโคจิเรียบร้อยแล้วไอโนโคจินะครับก็ไม่ได้มีการเปลี่ยนแปลงทั้งสีหน้าอะไรเพราะเขาพอจะเข้าใจดีว่าการกระทำของนานาเซเนี่ยต้องรั่วไหลแน่นอน โดยคนที่วางแผนล่อให้นานาเซนะครับส่งข่าวปลอมออกมานั้นก็คงเป็นซึบากิที่โฮเซนเนี่ยให้ความร่วมมือด้วยแต่แล้วนะก่อนที่โฮเซนจะเข้าไปบวกกับไอโนโคจิริวเอ็นก็โผล่ออกมาซะก่อนและไอโนโคจินะก็เดินจากไปเฉยๆนะทิ้งให้โฮเซนนะยืนงงพวกเขาเริ่มแลกเปลี่ยนเกี่ยวกับความเห็นนะครับเกี่ยวกับไอคนที่เดินหนีไปเมื่อกี้นะครับริวเอ็นนะเลยได้รู้ว่าโฮเซนเนี่ยเจอดีมาแล้ว และถามหาผลลัพธ์การต่อสู้ ซึ่งความพ่ายแพ้ที่พวกเขาได้รับนะครับทำให้ณตอนนี้ทั้งคู่ต่างมองไอโนโคจิเป็นเป้าหมาย เมื่อเริ่มการต่อสู้ไปได้ไม่นานริวเอ็นนะครับตกเป็นฝ่ายเสียเปรียบ เพราะร่างกายเนี่ยของโฮเซนนะครับเกิดมาเพื่อต่อสู้โดยเฉพาะ เขาพยายามนะครับเดินเข้าไปต่อยอีกฝ่ายนะครับแล้วก็ปาดิน แต่ก็สู้ไม่ได้อยู่ดีนะครับและได้รับบาดเจ็บสาหัส ถึงขั้นที่นาฬิกาดังขึ้นเพื่อแจ้งให้คนมาช่วยนั่นเอง แต่ขณะนั้นนะครับที่โฮเซนเนี่ยคิดว่าตัวเองชนะแล้ว อิชิสกิกับพี่มืดแบดบอยหรือว่าอัลเบิร์ตเนี่ยที่ซ่อนตัวอยู่ก็เข้ามากดและล็อกแขนทั้งสองข้างของโฮเซนเอาไว้ โฮเซนนะครับที่ขัดขืนไม่ได้นะก็บ่นว่าสามต่อหนึ่งเนี่ยมันรุมกันนี่หว่า และสงสัยว่าคนที่พละกำลังสูสีกับเขาเนี่ยอย่างอัลเบิร์ตนะครับยอมเป็นเบี้ยของริวเอนได้ไงริวเอนนะครับง้างหมัดขึ้นและกล่าวว่าความแข็งแกร่งไม่ใช่ทุกอย่างราวกับว่าเขาเข้าใจเรื่องนั้นเป็นอย่างดี จากนั้นนะครับโฮเซนก็ถูกริวเอนซ้อมนะครับจนสลบ เนื่องจากนะครับอาการบาดเจ็บเป็นเหตุให้ทั้งโฮเซนและริวเอนเนี่ยต้องออกจากการสอบทั้งคู่ อิชิซากิรู้สึกเสียดายมากเพราะริวเอนเนี่ยทำคะแนนสอบไปจนถึง top ห้าได้แล้วแท้ๆ แต่ริวเอนบอกว่าว่าจะเล่าเรื่องวันนี้ให้ฟังที่หลัง ทางฝั่งของซูบากินะครับที่เพิ่งได้รับรายงานว่าโฮเซนทำงานล้มเหลว และถูกทำให้ออกจากการสอบ เธอก็เพิ่งรู้ตัวนะครับว่าริคุก็หายไปจาก จี พี เอส ด้วยเช่นกัน ซ้ำยังไม่มีเสียงตอบกลับจาก Walking Talk อีกด้วย คิโตนะครับตัวประกอบสายบูห้อง สอง เอ ซึ่งได้รับคำสั่งจากอลิสให้มาตรวจสอบตัวตนของผู้สั่งการฝั่งเด็กปีหนึ่งและกำลังมุ่งหน้าไปหาผู้สั่งการคนดังกล่าว ถูกริคุเข้ามาขวางเอาไว้นั่นเอง และมีการปักมือกันเล็กน้อยนะครับทำให้ Walking Talk ของริคุเนี่ยหล่นไปกับพื้น แต่คิโตก็หยิบ Walking Talk ขึ้นมาและโยนให้กับริคุ ริคุนะครับแปลกใจ เมื่อริคุนะครับติดต่อกลับไปทำให้คิโตรู้แล้วว่าผู้สั่งการครั้งนี้คือซูบากินั่นเอง เมื่อทราบตัวผู้สั่งการแล้วคิโตนะครับจึงถอนตัวไปเฉยๆริคุก็รายงานกับซูบากิว่าคิโตยอมถอยไปแล้ว และเขาปลอดภัยดีริคุถามเรื่องแผนการนะซูบากิบอกตามตรงว่าล้มเหลวริคุบอกว่าเข้าใจแล้ว และเปลี่ยนช่องทางนะครับสัญญาณ Walking Talk ไปคุยกับคนอื่น ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับ part แรกนะครับนิยายปี สอง เล่มที่ สี่ นะครับของ Youkoso นะครับถ้าผิดพลาดประการใดก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับแล้วก็ถ้าใครชอบฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับแล้วก็สำหรับวันนี้นะครับ สวัสดีครับ